Gunslinger มือปืนระดับพระกาฬตัวละคร 5 ดาวค่าหัว 600 เพชรนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นเยอะๆนะครับ แล้วก็ต้องการความสนุกในการเล่นนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยตอบโจทย์อย่างมากเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง ตัวละครนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบาย skill ของเลเวลที่ 1 กับของเริ่มต้นไปพร้อมกันเลยเนาะ จะเกิดมาพร้อมกับกระสุนปืนรีวอลเวอร์นะครับ 60 นัดนะครับ แล้วก็เกิดมาพร้อมกับปืน Trusty Revolver นะครับ ปืน Trusty Revolver เนี่ยก็จะมี stat ใกล้เคียงกับปืนรีวอลเวอร์ปกติเนาะ แต่ว่าปืนของตัวละครนี้เนี่ยจะยิงได้เร็วกว่าปืนลูกโม่ปกติเนาะ แล้วก็ปืน Trusty Revolver ของเรานะครับสามารถอัปเกรดได้นะครับ จากการที่เราใช้ปืน Trusty Revolver ของเราเนี่ยฆ่าศัตรูนะครับ แล้วก็ของอีกอย่างนะครับที่จะเกิดมาพร้อมกับตัวละครนี้นะครับ มันไม่ได้บอกมาในหน้าเลือกตัวละครเนาะ แต่ว่าเข้าเกมไปเนี่ยน่าจะเห็นอยู่ ก็คือ target list นะครับ มันก็จะเป็น list ของรายชื่อของสิ่งมีชีวิตนะครับที่เราจะต้องไปฆ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้ครบตามจำนวนที่ list บอกมาเนี่ย มันก็จะเป็นการอัปเกรด stat ของปืนของตัวละครนี้เนาะ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน target list เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือกระต่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่ากระต่ายครบตามจำนวนนะครับ เราก็จะได้ความเร็วของการเคลื่อนที่ของกระสุนเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่2นะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าหมาป่านะครับครบตามจำนวน ปืนของเราเนี่ยก็จะใส่กระสุนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่3นะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าลัทธิได้ตามจำนวนเนี่ย ปืนรีวอลเวอร์ของเราเนี่ยก็จะทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าหมาป่าอัลฟาครบตามจำนวนนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย reload ปืนรีวอลเวอร์ของเราได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ อันที่5นะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าหมีนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ความเร็วในการยิงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันที่ 6 ถ้าเกิดว่าเราฆ่าแมมมอสนะครับ กระสุนของเราเวลายิงไปเนี่ย ก็จะมีโอกาสเป็นกระสุนระเบิดนะครับ แล้วก็พวก target list เนี่ย มันก็สามารถอัพเลเวลได้เรื่อยๆเนาะทุกคน ตอนแรกเนี่ยเราเกิดมามันก็จะเลเวล1เนาะ stat ส่วนใหญ่ของปืนอันนี้เนี่ยก็จะอัพได้ 4 ขั้นนะครับทุกคน ก็จะไปสุดที่เลเวล5เนาะ แต่จะมี 2 อันนะครับ ก็คือที่เราต้องฆ่าหมาป่ากับฆ่าลัทธินะครับ ก็จะสามารถอัพได้5เลเวลนะครับ ก็จะไปตันที่เลเวล6เนาะ ส่วนจำนวนสะสมในการฆ่าพวกเป้าหมายของเราเนี่ยให้ปืนของเราอัพเลเวลนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะทุกคน เราต้องฆ่ากระต่ายทั้งหมด 30 ตัวนะครับ เพื่อที่จะเวลตันของกระต่ายเนาะ ฆ่าหมาป่า 100 ตัว ฆ่าลัทธิ 100 ตัว ฆ่าหมาป่าอัลฟา 70 ตัวนะครับ หมี 40 ตัว แล้วก็แมมมอสทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ target list พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย stat สูงสุดของเราก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของกระสุนเนี่ยก็จะเป็น 575 นะครับ ความจุของ magazine ก็จะใส่ได้ 12 นัดนะครับ damage เนี่ยก็จะ 25 หน่วยนะครับ เวลาในการ reload 1 วินาที ความเร็วในการยิงในแต่ละนัดนะครับก็คือ 0.1 วินาทีต่อ 1 นัดนะครับ แล้วก็มีโอกาส 16%นะครับที่กระสุนเนี่ยจะเป็นกระสุนระเบิดนะครับ นี่ก็แค่เลเวล1นะครับ อธิบายมาเยอะมากเลยครับ ต่อมานะครับเลเวลที่ 2 ของตัวละครนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดกล่องเนี่ย กล่องก็จะมีโอกาสนะครับที่จะแถมกระสุนปืนรีวอลเวอร์มาให้เรานะครับ แล้วก็ที่เลเวลที่3นะครับเราจะเกิดมาพร้อมกับปืนรีวอลเวอร์แบบอัปเกรดนะครับ ก็คือมันจะอัปเกรดหมาป่านะครับกับ cultist ให้เรานะครับเป็นเลเวล2มันก็ช่วยเราต้นเกมนิดหน่อยนะครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการอัพเลเวลของตัวละครนี้ดีกว่านะครับวิธีการอัพเลเวลนะครับก็คือให้เราใช้ปืนรีวอลเวอร์ของเราเนี่ยยิงตัวอะไรก็ได้ครับยิงกระต่ายยิงหมาก็ได้นะครับปลดล็อกเป็นเลเวล2นะครับให้เราเนี่ยฆ่าศัตรูด้วยปืนรีวอลเวอร์ทั้งหมด250ตัวเนาะส่วนปลดล็อกเป็นเลเวลที่3เนี่ยให้เราฆ่าทั้งหมด500ตัวนะครับส่วนวิธีการอัพเลเวลของตัวละครนี้ที่ผมใช้นะครับก็คือเข้าเกมไปนะครับอัพแคมป์ไฟถึงขั้น3แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาปืนรีวอลเวอร์ของเราเนี่ยไปไล่ยิงศัตรูนะครับส่วนใหญ่ผมจะไล่ยิงหมานะครับกระต่ายไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเรายิงหมาเนี่ยหมามันก็จะวิ่งไล่เราเนาะมันก็จะหันหัวให้เราเราก็จะยิงมันง่ายครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายิงกระต่ายเนี่ยแล้วกระต่ายมันเห็นเราเนี่ยมันจะวิ่งหนีเรานะครับทุกคนแล้วมันทำให้เรายิงยากครับ มันก็จะเสียกระสุนเยอะนะครับถ้าไปยิงกระต่ายก็ยิงหมาไปเรื่อยๆนะครับกระสุนหมดก็รีตัวละครนะครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็น่าจะอัพถึงขั้น3ได้แล้วนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะได้ perk สำหรับตัวละครนี้นะครับที่ผมมองว่าดีนะครับก็จะเป็น perk ทั้งหมดของ Ranger เลยนะครับจะเป็น perk นี้ก็ได้นะครับมีโอกาส 10% ที่ยิงกระสุนไปแล้วเนี่ยจะได้กระสุนคืนมานะครับหรือว่าผมเห็นฝรั่งก็เอาอันนี้ไปใช้อยู่นะครับก็คือเราจะเกิดมาพร้อมกับกระสุนปืนรีวอลเวอร์18 นัดหรือไม่ก็30 นัดนะครับแต่กระสุนปืนรีวอลเวอร์เนี่ยผมก็มองว่าไม่ค่อยจำเป็นมากเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นช่วงท้ายเกมเนี่ยมันก็หาได้เยอะอยู่แล้วครับหาได้เป็นร้อยหาได้เป็นพันเนาะถ้าเกิดว่าเอาโอกาสที่จะได้กระสุนคืนมาเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าผมก็อธิบายข้อมูลตัวละครไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยเล่นยังไงนะครับ มาครับทุกคนเข้าเกมมามันก็อัปเกรดปืนของผมให้2อันเนาะ มันจะอัปเกรดหมาป่าครับเขาติดให้เราเนาะทุกคนเดี๋ยวผมตัดไม้อัพแคมป์ไฟก่อนนะครับตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครสาย late game นะครับอาจจะยังไม่จำเป็นต้องแบบไปรีบเร่งอัพเลเวลของปืนของเรามากก็ได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าเราจะอัพให้สูงสุดเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมไปเล่นมาแล้วแล้วก็ลืมไปเลยครับเกิดมาเนี่ยให้เราดูหลังป้ายนะครับให้หา biome ลาวานะครับ biome ลาวาเพราะว่า biome ลาวาเนี่ยมันมีโรงงานผลิตกระสุนเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหากระสุนได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอา biome ลาวาเนี่ยมันจะหากระสุนยากนะครับ นี่ครับแคมป์ไฟผมเวล3แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะไปช่วยเด็กคนที่1นะครับช่วงต้นเกมเนี่ยกระสุนเราได้มาเยอะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะอัพเลเวลปืนเนี่ยยังไงมันก็ไม่พอเนาะยังต้องหาเพิ่มเรื่อยๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมยิงมาทีละตัวนะครับ เดี๋ยวยิงหัวนะครับยิงหัวมันจะได้ damage headshot ด้วย จะทำให้เราเนี่ย ฆ่าหมาป่าได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้กระสุนได้น้อยลงเนาะ นี่อ่ะเรียบร้อยครับผมฆ่าหมาป่าไป5ตัวตอนนี้ปืนก็อัพเป็นขั้น3แล้วเนาะ ก็ทำให้กระสุนของเราเนี่ยใส่ได้มากยิ่งขึ้นนะทุกคนตอนนี้เป็น8นัดแล้วเนาะ ปืนลูกโม่แบบไทยประดิษฐ์ครับใส่ได้8นัดแล้ว แล้วท้ายเกมใส่ได้12นัดจะรู้อะเอาตรงไหนไปใส่ก่อนช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าประหยัดกระสุนได้ก็ดีนะครับทุกคนใครที่อยากจะประหยัดกระสุนมากๆนะครับก็ให้หาพวกหอกนะครับไปตีหมาก่อนเนาะให้เลือดของหมาเนี่ยมันเหลือแค่ปิ่มๆนะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็ค่อยเอาปืนรีวอลเวอร์ของเราเนี่ยยิงปิดฉากนะสุดท้ายเนาะมันก็จะเป็นการประหยัดกระสุนไปอีกเนาะมืดเลยยังแทบไม่ทำอะไรเลยครับทุกคนอธิบายนานไปหน่อยนี่ครับแล้วทำแบบนี้นะทุกคนนี่ อ่ะลดเลือดหมาไปด้วยอาวุธระยะประชิดมากพอสมควรแล้วก็หลังจากนั้นยิงปิดฉากครับ มันก็จะเป็นการเก็บเวลของปืนเราด้วยเนาะกระต่ายนี่ถ้าใครจะยิงก็ยิงได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่ยิงไว้ตอนที่กระสุนเราเยอะๆเนี่ยค่อยมาแล้วยิงกระต่ายก็ได้นะ นี่ครับทุกคนเปิดกล่องก็มีโอกาสได้ลูกกระสุนด้วยเนาะ เจอละทิถ้าเกิดว่าใครงกกระสุนนะครับก็ทำแบบผม ลดเลือดไปก่อนครับแล้วค่อยยิงนัดสุดท้าย นี่เรียบร้อยครับยิงนัดสุดท้าย ตอนนี้แคมป์ไฟถึงขั้นที่4แล้วเนาะเดี๋ยวผมไปช่วยคาเคนคิดเลยนะครับอยู่ฝั่งนู้นไปช่วยคาเคนคิดเนี่ยก็จะเป็นการเก็บ target list ของเราด้วยเนาะเพราะว่าเราต้องไปฆ่าหมาป่าอัลฟานะครับหมาป่าอัลฟาที่เราต้องฆ่านะครับก็จะมีทั้งหมด5ตัวนะครับแต่ว่าที่คุมเด็กคนที่2อยู่เนี่ยจะมีแค่4ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยิงหมาป่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน ต้องยิงอัลฟาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมก็อัปเกรดปืนนะครับเป็นขั้นต่อไปเนาะโดยการยิงหมานะครับตอนนี้กระสุนผมใส่ได้9นัดแล้วครับปืนผมใส่กระสุนได้9นัดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมยิงหมาป่าตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับหมาป่าอัลฟาถ้าเกิดว่าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ยเรายิง3นัดนะครับแต่ถ้าเป็นท้ายเกมเนี่ยยิงแค่2นัดเท่านั้นมาไหนๆก็ไหนๆ สู้ครับ ตรงนี้ด้วยความที่กระสุนผมเยอะครับจริงๆก็ไม่เยอะมากหรอกแต่ว่า ขี้เกียจลง <laughs> ไปสู้ครับก็ยิงแบบนี้เลยจบ เห็นป่ะทุกคนกระสุนปืนของเราเนี่ยมันก็ยิงเร็วอยู่นะ ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่มี buff ยิงเร็วนะครับแต่กระสุนของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้คือ bug นะครับทุกคน เวลาเราอัปเกรดปืนเนี่ยบางทีมันก็จะมี bug แบบนี้เนาะ bug ที่ทำให้กระสุนของเราช้านะทุกคนดูดิ อย่างนี้แบบเนี้ยมันจะยิงช้าทุกคน วิธีการแก้นะครับก็คือการที่เรากดเก็บปืนนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่นะครับปืนกระสุนมันก็จะเร็วเหมือนเดิมนะแบบนี้ อ่ะแบบนี้ทุกคน กระสุนช้ามากเลยดิกระสุนอยู่ในโลก Matrix ครับ ติด slow motion ครับแล้วก็นี่ครับทุกคนเมื่อกี้ผมยิงหมาป่าอัลฟาครบเนาะทำให้เวลาในการ reload ของเราเนี่ยลดลงไปอีกเนาะเวลาในการ reload ของเราเนี่ยเหลือ 1.8 วินะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยถึงผมจะบอกว่าเล่น3ชั่วโมงถึงจะอัปเกรดปืนเต็มนะครับแต่ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเล่นถึง3ชั่วโมงก็ได้เนาะเล่นแค่แป๊บเดียวอ่ะครึ่งชั่วโมงก็เล่นสนุกแล้วครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันเก็บเวลของปืนง่ายนะทุกคนแต่ที่ผมเล่นถึง3ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันเก็บเวลยากครับ นี่ครับทุกคนกล่องนี้เมื่อกี้ผมได้กระสุนปืนรีวอลเวอร์2อันเลยเนาะ2กล่องเลย นี่ครับวันนี้ลัทธิมาบุกผมเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเลือดลัทธิเนาะให้มันเหลือเลือดน้อยๆแล้วก็ใช้ปืนรีวอลเวอร์ของเราเนี่ย จัดการลัทธินะครับ เป็นการเลี้ยงเลือดนะครับแล้วก็ประหยัดกระสุนไปในตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็พอแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือแค่ฆ่าลัทธิ1ตัวเนาะก็จะได้ damage เพิ่มนะครับอีก2หน่วย งั้นเดี๋ยวผมไปอมลาวาแล้วกันผมจะใช้ปืนไรเฟิลยิงไปก่อนเนาะ1นัดประหยัดกระสุนครับประหยัดกระสุนอุ้ยตกใจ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  อยู่ก็เกิดต่อหน้า ตอนนี้ damage ของเราเนี่ยก็เป็นเลเวล3แล้วเนาะ damage 20นะครับเอาละเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กคนที่3ดีกว่านะครับสควิดคิดนี่ครับถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆนะครับเรายังมีกระสุนน้อยอยู่เนาะผมก็แนะนำว่าให้เราไปหาพวกปืนไรเฟิลมานะครับ ให้หาปืนไรเฟิลนะครับปืนไรเฟิลเนี่ยยิงหมี4ทีนะครับตายเพราะฉะนั้นเราจะใช้ปืนไรเฟิลเนี่ยยิงหัวหมีทั้งหมด3ทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะปิดฉากด้วยรีวอลเวอร์ของเรานะ นี่ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใช้รีวอลเวอร์ยิงนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เอาใหม่ครับต่อตัวที่2นะครับ ฆ่าหมีตัวนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะได้ความเร็วในการยิงขึ้นอีกนะครับทุกคน นี่ครับความเร็วในการยิงของเราเนี่ยลดลงเป็น 0.4 วิแล้วเนาะนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมยิงกระสุนให้ดูนะ มันจะเร็วมากครับทุกคน นี่ 0.4 วิแต่ว่าเราอย่าเพิ่งยิงเพลินนะทุกคนเพราะว่ากระสุนช่วงแรกเนี่ยเรายังมีน้อยอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีเยอะเนี่ยอยากจะยิงเท่าไหร่ก็ยิงเลยครับจริงๆนะทุกคนผมคิดว่าหลังจากที่เราช่วยเด็กครบ4คนเนี่ย เกมก็เริ่มสนุกแล้วนะเพราะว่าถ้าเราฆ่าหมีอีกสัก4ตัวเนี่ย เราก็จะได้ความเร็วในการยิงลดลงอีก 0.2 หน่วยนะครับทุกคนความเร็วในการยิงของเราเนี่ยก็จะเหลือแค่ 0.2 เนาะ มันจะทำให้ปืนของเราเนี่ยรัวสุดๆไปแล้วทุกคนคือก่อนมาอัดคลิปนี้เนี่ยผมก็ไปอัดคลิปไอ้นี่มาเนาะทุกคนคลิปร่างทอง <laughs> ร่างทองของ Gunslinger ครับ มาครับเรามาลองช่วยโคอาล่าคิดกันดูดีกว่านะครับ ก็การช่วยโคอาล่าคิดนะครับการจะใช้กระสุนปืนเรวอลเวอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลืองนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยกระสุนเราน้อยเนาะผมก็จะใช้วิธีเดิมเลยนะครับทุกคนก็คือการใช้ปืนไรเฟิลยิงนำร่องไว้ก่อนนะทุกคนยิงไป3นัดก่อนนะ แล้วก็ค่อยปิดท้ายด้วยปืนเรวอลเวอร์ของเรานะครับทุกคนมันจะเป็นการประหยัดกระสุนเนาะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับว่าถ้ำเด็กอยู่ไหน นี่ครับเจอถ้ำเด็กแล้วแต่ตอนนี้ผมโดนกวางไล่ โอ้ตรงนี้มีกล่องแดงอีกกล่องหนึ่งครับทุกคน โอเคเรียบร้อย จัดการหมีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปเราไปช่วยเด็ก เราไปช่วยโคล่าคิดดีกว่านะครับตรงนั้นมีกล่องแดงนะเดี๋ยวผมไปเปิด มา ขึ้นมาแล้วครับ ผมยิงตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันยิงง่ายดี นี่ครับยิงไปก่อน3นัดเนาะ แล้วก็ใช้รีวอลเวอร์นะครับยิง เป็นการ up level นะครับประหยัดกระสุน นี่ครับ มายิงตัวนี้ก็น่าจะ up level ปืนได้แล้วเนาะ นี่ครับทุกคนตอนนี้ปืนของเราเนี่ยยิงเร็วขึ้นแล้วเนาะเป็น 0.2 วิ แล้วเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะทุกคน 0.2 วิ อุ๊ยอ้าว ลืมปืนเพิ่งอัพ มันมี bug อยู่ครับ นี่ครับดูเนี่ย 0.2 วิครับ โคตรเร็วยิงเร็ววะยิงเร็วจ้าด ดูดิทุกคน กระสุนปืนนี่คือแบบ bug แบบ bug โหดมากอะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นสูตรการประหยัดกระสุนช่วงแรกนะทุกคนแต่ถ้าเป็นช่วงท้ายเกมเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องประหยัดกระสุนแล้วครับทุกคนเพราะว่าเราสามารถผลิตกระสุนได้เยอะเนาะก็หลังจากช่วยเด็กครบนะครับทุกคนความเร็วในการยิงปืนของเราเนี่ยก็จะเป็นขั้น3เนาะจะเป็นเลเวล3นะครับก็จะยิงได้เร็วมากๆครับ 0.2 วิอ่ะแล้วผมยิงหมาป่าอีกตัวหนึ่งแล้วกันจะได้ up level นี่ครับทุกคน up level ปืนครับ ตอนนี้ผมยิงหมาป่าไปเมื่อกี้เนาะก็ทำให้ reload ของผมเนี่ยเร็วขึ้นตอนนี้ reload ของผมก็เป็น 1.6 วินาทีนะครับทุกคนจริงๆเนี่ยแค่นี้ก็เก่งแล้วนะทุกคนเห็นปะ แค่มันยิงเร็วเนี่ยก็สนุกแล้วครับทุกคน ดูตัวละครนี้แค่ยิงเร็วก็สนุกแล้วครับใครที่มีเวลาว่างมากๆนะครับทุกคนก็บอกได้เลยว่าเล่นตัวนี้สนุกแน่นอนครับ มาครับผมจะมาลง Stronghold เนาะ Stronghold เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบครับทุกคนเพราะว่าลัทธิเยอะมากครับ ฟาร์มลัทธิครับฟาร์มลัทธิ ฟาร์มลัทธิครับ ดูดูทุกคนโหยิงรัว พอยิงรัวแล้วมันสุดๆไปเลยครับ แต่กระสุนจะหมดแล้วครับ อาจจะต้องพักไว้ก่อนนะ กระสุนจะหมดแล้วครับ พักก่อนดีไหม พักก่อนดีไหมเอ้ยฆ่าอีก3ตัวได้ damage เพิ่มขึ้น ใครที่มีไรเฟิลนะครับ สามารถทำอย่างนี้ได้เนาะ ก็คือยิงไรเฟิลไปก่อน1นัด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรีวอลเวอร์นะครับ แล้วก็ยิงอย่างนี้ จริงๆก็คลิกรัวเลยครับ อย่างนี้ เรียบร้อย ตอนนี้รีวอลเวอร์ของเราอัปเกรดแล้วเนาะ นี่ครับทุกคน ยิงแบบนี้ เรียบร้อย ที่ผมมาเคลียร์ stronghold เนี่ยเพราะว่าผมต้องการ gem แดงนะครับ มาครับ ตอนนี้เราช่วยเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ผมจะไม่ได้สร้างเตียงเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้คิดจะไปเล่นให้ถึง 99 วันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการหากระสุนแบบง่ายๆนะทุกคน วิธีการหากระสุนนะครับ ในกรณีที่กระสุนเนี่ยหมด map ไปแล้วเนาะ มีอยู่3วิธีนะครับ แต่ว่าที่ใช้ได้มีประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยมีอยู่2วิธีเนาะ วิธีที่1นะครับก็คือการที่เราเนี่ยไล่ตีพวกลัทธินะครับ ไล่ตีลัทธิเนี่ยมันก็จะ drop กระสุนด้วยเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับ ต่อมานะครับ วิธีที่2นะครับ วิธีที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบตรงตัวเลยเนาะ ก็คือการสร้างกล่องทำกระสุนนะครับ อันนี้เนี่ยก็เวลาสร้างกระสุนเนี่ยมันจะเปลืองเหล็กนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เวลาผมเล่นผมก็จะไม่ใช้ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่ 3 ก็คือการที่เราหาเชื้อเพลิงนะครับ สร้างเครื่องขุดเจาะน้ำมันหรือว่าสร้างแปลงผักนะครับ แล้วก็สร้าง biofuel processor เนาะ เป็นผักของเราเนี่ยให้กลายเป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็เอาปุ๋ยเนี่ยไปผลิตกระสุนในโรงงานผลิตกระสุนใน biome ลาวานะครับทุกคน หรือไม่ก็ใช้ถังน้ำมันจากที่ขุดเจาะน้ำมันก็ได้เนาะ แต่ว่าที่ขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมันทำนานนะครับทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำแปลงผักนะครับ แล้วก็จะไปผลิตกระสุนในโรงงานเนาะ ผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยไปเคลียร์ quest ที่ biome fairy ก่อนนะครับ ไปเชื่อมรากต้นไม้ก่อนเนาะ หลังจากที่เราเชื่อมรากต้นไม้เสร็จเนี่ย เราก็จะได้ศิลานะครับในการอัปเกรดแปลงผักของเรานะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ผักมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ตีหมาป่านะครับ หมาป่าที่แบกลูกโอ๊กนะครับ แล้วก็เอาลูกโอ๊กเนี่ยไปเชื่อมรากนะครับ มาครับรากที่1เชื่อม แล้วก็รากที่2อยู่ไหนเอ่ย รากที่2อยู่ตรงนี้ หาบ่อน้ำก่อน บ่อน้ำอยู่นู่นครับ ลากไปเรื่อยๆครับ มาเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อ เชื่อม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  เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้ว2รากครับ เหลือรากสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ เชื่อมรากสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเปิดกล่องนะครับ กล่องอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เจอกล่องแล้ว เปิดกล่องดีกว่า อู้ นี่ครับ นี่คือของที่เราต้องการนะครับ ก็คือแผ่นศิลานะครับ แผ่นอันนี้ เอาไว้สำหรับปลูกผักนะครับ ทำแปลงปลูกผัก เรียบร้อย หลังจากนี้เนี่ยเราก็แค่หาไม้ยาวๆนะครับทุกคน หาไม้ไปสร้างแปลงผักนะครับ ยิ่งหาได้เยอะยิ่งดีครับ ใครที่สร้างได้ 20 แปลงเนี่ยก็ยิ่งดีเลยครับทุกคน ก็อันนี้เอาเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะทุกคน สิ่งแรกที่ผมจะสร้างก็คือเครื่อง teleport นะครับ 2 อัน 1 2 ครับ แล้วก็ biofuel processor 1 อันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเอาไม้ที่เหลือเนี่ยไปใส่แปลงผักนะครับ นี่ครับ craft แปลงผักมาเยอะๆนะครับ ใคร craft ได้ 20 แปลงก็ยิ่งดีเลยครับ แล้วก็วางแปลงผักนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้วาง biofuel processor ไว้ข้างๆเนาะ ไว้ตรงไหนก็ได้นะทุกคน แล้วก็วางเครื่อง teleport ครับ แค่นี้นี่เราก็ได้เครื่องผลิตปุ๋ยแล้วเนาะส่วนใครที่กลัวว่าปุ๋ยมันจะเลอะเทอะนะครับเวลาใส่ผักเนี่ยก็ทำรั้วนะครับทำรั้วล้อมรอบไว้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นวงกลมเป็นอะไรก็ได้ครับทุกคนเราวาง teleport ไว้อันนึงแล้วใช่ไหมเรายังต้องวาง teleport อีกอันนึงนะครับที่โรงงานผลิตกระสุนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปหาโรงงานผลิตกระสุนกันนะครับ น่าจะตรงนู้นเนาะเพราะว่าเห็นเสาขึ้นมา โรงงานน่าจะอยู่ตรงนู้นครับ ลองเดินไปดู น่าจะใช่แหละเพราะ <laughs> ไม่มีอะไรที่สูงเท่านั้นแล้ว พอมาถึงโรงงานนี้แล้วเนี่ยก็ให้วาง teleport ไว้ตรงนี้นะครับทางขึ้นบันไดเนาะ จริงๆผมก็อยากจะวางขึ้นข้างบนนะแต่ว่ามันวางไม่ได้ครับ ตรงนี้คือจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วเนาะก็วางไว้ตรงบันไดนะครับทุกคน แล้วก็เคลียร์พวกลัทธิเนาะ เคลียร์ให้เสร็จอ่ะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับเก็บเชื้อเพลิงมาด้วยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเชื้อเพลิงเมื่อไหร่ ก็เอาเชื้อเพลิงเนี่ยมาใส่ตรงนี้เนาะมันก็จะทำกระสุนให้เรานะครับทุกคนนี่ครับกระสุนที่ได้ก็จะเป็นแบบสุ่มเนาะบางทีก็เป็นปืนพกบางทีก็เป็นปืนไรเฟิลบางทีก็เป็นปืน shotgun นะครับส่วนเชื้อเพลิงอันนี้เนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นถ่านเป็นน้ำมันเป็นไม้เป็นศพลัทธิหรือว่าจะเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับทุกคนใส่เสร็จไปก็รอครับรอให้มันทำกระสุนเสร็จเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้ถังน้ำมันอันใหญ่นะครับถังน้ำมันอันใหญ่เนี่ยจะเติมได้เต็มหลอดพอดีเนาะให้เรารอจนกว่ามันจะเผาจนหมดเนาะแล้วค่อยใส่ถังน้ำมันอันใหญ่ไปอีกอันหนึ่งนะไปอีกรอบหนึ่งนะทุกคนมันจะได้ใช้ได้คุ้มๆเนาะ นี่ครับทุกคนเราไม่ต้องวิ่งกลับบ้านแล้วเนาะเราสามารถ teleport กลับบ้านได้เลยตรงนี้ นี่ครับกลับบ้านไปแล้ว มาครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรารอตอนผักโตนะครับในวันต่อมานะครับ มาครับผักโตแล้วเนาะพอผักโตเนี่ยเราก็เอาผักของเราเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องผลิตปุ๋ยนะครับ นี่ครับใส่ไปให้หมดเลยครับ ใครจะเหลือไว้ทำอาหารบ้างก็ได้นะครับทุกคน พอใส่ไปหมดก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ปุ๋ยมาเนาะเราก็เก็บปุ๋ยนะครับเก็บปุ๋ยทั้งหมดนะ นี่ครับเก็บปุ๋ยเสร็จแล้วก็เราก็จะวางไปที่โรงงานผลิตกระสุนเนาะนี่ วางมาปีนขึ้น มาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทิ้งพวกปุ๋ยเนี่ย เข้าไปในช่องนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามีปุ๋ยทั้งหมด25อันนะทุกคนมันก็จะเต็มหลอดนี้พอดีเนาะนี่เต็มหลอดนี้พอดีแล้วเราก็วิ่งกลับบ้านครับวิ่งกลับบ้านไปเก็บปุ๋ยนะครับ วิ่งกลับบ้านไปเก็บปุ๋ยเก็บปุ๋ยเสร็จวิ่งกลับมานะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการหากระสุนแบบง่ายๆนะทุกคน ที่สามารถเอาไปใช้เล่นกันได้นะทุกคน อันนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่ามันผลิตกระสุนได้น้อยหน่อยนะเพราะว่าผมทำแปลงผักแค่3แปลงเนาะ ไม่ได้ทำเยอะแต่ถ้าทำ20แปลงเนี่ยแปลงผัก20แปลงเวลาทำกระสุนเนี่ยได้กระสุนทั้งหมด30กล่องเลยนะทุกคนเดี๋ยวสรุปให้สักนิดนึงนะครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครสายเก็บเวล late game นะครับยิ่ง late ยิ่งเก่งครับใช้เวลาเก็บเวลประมาณ3ชั่วโมงครับกว่าเวลจะตันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเวลตันเมื่อไหร่เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะเก่งมากๆเลยแหละครับทุกคนแต่จะเก่งขนาดไหนเนี่ยก็แนะนำให้รอดูในคลิปร่างทองนะครับตัวละครนี้เนี่ยยิ่งฆ่าศัตรูเยอะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ปืนเราเก่งนะครับก็ stat ทั้งหมดก็จะทำให้กระสุนเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นเนาะปืนเนี่ยบรรจุกระสุนได้มากยิ่งขึ้นทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น reload เร็วขึ้น ยิงรัวขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้กระสุนเนี่ยติดระเบิดนะครับทุกคน ตัวละครนี้เนี่ยปืนเดียวครบจบเลยครับ ถึงผมจะบอกว่าเล่นเก็บเวล3ชั่วโมงอะแต่ว่าเราเล่นแค่ประมาณ 20 นาที 30 นาทีเนี่ยก็เก่งแล้วนะทุกคน อย่างที่ผมช่วยเด็ก 4 คนนะครับ เด็กคนที่ 3 เด็กคนที่ 4 เนี่ยศัตรูที่เฝ้าอยู่ก็จะเป็นหมีนะทุกคน ผมไปฆ่าหมี 6 ตัวเนี่ยก็ทำให้ปืนของเราเนี่ย ยิงรัวสุดๆไปแล้วเนาะ ยิง 0.2 วิอะทุกคน 1 นัด คือแบบมันรัวจะจัดเลย ใครที่ชอบปืนรัวเนี่ยคลาสนี้เนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับ ประมาณ 20 นาทีก็ได้ปืนรัวแบบนั้นแล้วเนาะ ส่วนเลเวล2นะครับที่เปิดกล่องเราจะได้กระสุนนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็นทักษะที่เอาไว้ช่วยในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยหากระสุนยากเนาะ แต่ถ้าเป็นหลังเกมก็หาได้เป็นพันครับ กระสุนแป๊บเดียวก็หาได้เป็นพันแล้ว ส่วนวิธีหากระสุนนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำแปลงผักนะครับ แล้วก็เป็นผักเนี่ยเป็นปุ๋ย แล้วก็เอาปุ๋ยเนี่ยไป ผลิตกระสุนแทนนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราได้กระสุนจำนวนมากๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยแทบจะไม่เสียทรัพยากรอะไรเลยเนาะ นอกจากเวลา ก็คลิปนี้จะเป็นไกด์ของตัวละครนี้นะทุกคน ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปร่างทองของตัวละครนี้นะครับ Gunslinger แบบปลดล็อก skin ปืนทองนะครับ ก็แนะนำให้รอคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่าจะลงในวันเสาร์นะครับ คลิปนั้นเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ผมจะเล่นจนอัพเลเวลของ stat พวกนี้เนี่ยครบทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เล่นให้ถึง 500 วันนะครับ แต่ถ้าจะทำแบบนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลามากๆเลยครับทุกคน แล้วก็คลิปแนะนำตัวละครเนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันเป็นคลิปที่มันนานๆเนาะ เอาเป็นว่า 10-20 นาทีเนี่ยกำลังดีเลย เพราะว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยบางคนก็แค่อยากจะอัพตัวละครเนาะ ไม่ได้อยากจะฟังผมพูดมากนะครับทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบายครับ